นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับแน่นอนว่าเขาเนี่ยสนับสนุนยูเครนเนาะ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยสงครามรัสเซียและยูเครนก็ ยังไม่จบนะครับ โดยการสนับสนุนครั้งล่าสุดนั่นก็คือสหราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ยจะเริ่มผลิตโดรนเพื่อส่งให้กับทางกองทัพ ยูเครนนะครับผ่านการให้ทุน200ล้านปอนด์